ค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำข้าว Channel อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่องน้องขี้ฟ้องกับแม่ตามใจน้องกันเย่ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อคิตตี้ส่วนน้องหนูที่นั่งกับแม่หนูเหรอคะชื่อเมโลดี้หนูชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากตอนเด็กๆและหนูก็อยากชื่อนี้มาจนโตแต่หนูไม่มีสิทธิ์ค่ะและแม่หนูชื่อแคทค่ะ แม่จะตามใจน้องและน้องหนูก็จะขี้ฟ้องมากๆหนูไม่รู้ทำไมค่ะ พี่ อะไรอีก หนูอยากกินกับข้าวหนูอยากกิน ไอติมอ่ะพี่ไปซื้อมาให้หน่อยได้ไหมไอติมอะไรฉันขี้เกียจเอาอ่ะแม่ ไปซื้อมาให้น้องเดี๋ยวนี้เลยนะคิตตี้น้องอยากกินก็ทำให้ก็ไปซื้อไอติมให้น้องสิ เฮ้ยก็ได้เอารสอะไรอ่ะ ช็อกโกแลต อะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละค่ะแต่ละวัน แทบจะไม่ได้พักเลย ส่วนบ้านหนู แม่หนูก็รวยและดูบ้านหนูนี้นะคะ หลังใหญ่มากๆเลยใช่ไหมล่ะแต่มีแค่2ชั้น อ้าว รถไปไหนอ่ะแม่คะรถไปไหนอ่ะ แม่เอาไปจอดไว้ที่รูมาเดี๋ยวหนูแม่ขอโทษ แม่กลับไปเอาเองเลยไป นี่คิตตี้ไปเอาให้แม่หน่อยอูก็ได้นั่นแหละค่ะแม่หนูเป็นคนชอบลืม ส่วนใหญ่จะไม่ลืมนะคะลืมแต่รถเนี่ยนะใช้หนูไปเก็บอยู่นี่นั่นแหละ แต่ไม่ได้ลืมทุกวันหรอก <laughs> รถอยู่นี่ไง เดินมาตั้งไกลอ่ะมาซื้อไอติมให้น้องแค่นี้ ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่ทั้งหมด20 บาทค่ะนี่ค่ะขอบคุณค่ะ นั่นแหละค่ะแต่ละวันของหนู ไม่ค่อยจะมีความสุขเลย เพราะว่าต้องคอยมารับใช้แม่หนูค่ะ แม่หนูเป็นคนที่ตามใจน้องหนูมากๆมากๆแทบจะไม่ตามใจหนูเลย นั่นแหละค่ะชื่อเมโลดี้เนี่ยเป็นชื่อที่น่ารักมากๆคิตตี้ก็น่ารักค่ะแต่หนูไม่ค่อยชอบมันแบ๊วเกินไป นั่นแหละค่ะรถนี้เป็นรถของแม่หนูซึ่งเป็นรถที่แพงมากๆซึ่งแม่หนู ก็ให้หนูขับนะคะเพราะน้องหนูยังขับไม่เป็นซึ่งในอนาคตแม่หนูต้องยกให้น้องหนูแน่ๆนั่นแหละค่ะชีวิตประจำวันของหนูมันแสนจะน่าเบื่อแค่เลี้ยงน้องเอง เลี้ยงน้องมันน่าเบื่อยังไงน่ะเหรอ เดี๋ยวทุกคนติดตามดูนะคะแต่จะรู้มันน่าเบื่อยังไง ทำหนูหน้าบึ้งเลยล่ะค่ะ ทุกคนลองมาเป็นพี่แบบหนูด้วยสิคะ ว่ามันลำบากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดแม่หนู ถ้าเกิดแบบ หนูนะเป็นคนที่ใจร้ายกับน้องหนูมากๆแต่น้องหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบ เวลาทำอะไรหน่อยก็จะเอาไปฟ้องแม่เอาไปฟ้องแม่ซึ่งมันเป็นแค่เรื่องเล็กนิดเดียวเองค่ะ ก็จะเอาไปฟ้องแม่แหละ ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะฉันโดนแม่ด่าจนหัวชาชินแล้วแหละ แม่ฉันเป็นคนที่ตามใจน้องฉันมากๆฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะนะ นั่นไงผิดทางซะแล้วแม่ฉันก็ไม่มารับเลยอะ แม่ฉันเป็นคนที่ตามใจน้องฉันมากๆๆๆๆเลย เวลาน้องฉันทำอะไรผิดอะ แม่ก็จะไม่ดุไม่ด่า นั่นแหละค่ะ อย่าพูดเลยดีกว่าพูดแล้วมันเศร้า อย่าพูดแล้วน้ำตาไหล เก็บน้ำตาเอาไว้ร้องอย่างอื่นบ้างนะคะ ว้ายตายแล้ว รถพังทำไงดีอะ ขอโทษนะคะทุกคนเดี๋ยวแก้ขออภัยด้วยนะคะที่เมื่อกี้รถล้มนะคะทุกคนแล้วมันกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วก็เลยเอารถคันใหม่นะคะทุกคนใช่ เฮ้ยวันนี้ นั่นแหละค่ะอย่างที่คนเห็นเรากัน แม่หนูเป็นคนที่ตามใจน้องหนูมากๆเฮ้ย เวลาเกิดยายเมโลดี้มานะทนุถนอมมันมากๆทนุถนอมกว่าหนูอีก และดูแม่หนูค่ะสร้างบ้านใหญ่โตอลังการแถมมีเปียโนด้วยนะแต่เปียโนอะเวลาหนูจะเล่นอะ กับทุกครั้งอะ น้องหนูเนี่ยก็จะมาแย่งแต่ก็ไม่ทุกครั้งหรอกนะ โอ้ย ซื้อไอติมมาให้น้อง ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แม่คะหนูกลับมาแล้วไปจัดใส่จานให้น้องไป โอเคค่ะ จัดเสร็จแล้วน้องมากินเร็วโอเคพี่ นั่นแหละค่ะ ชีวิตประจำวันหนูไม่ค่อยจะทำอะไร ส่วนหนูน่ะเหรออยู่ชั้นไหน น้องหน่อยอยู่ป.3 ส่วนหนูอ่ะ อยู่ม.4 ค่ะ ฮะเป็นไงโตใช่ไหมล่ะตอนนี้โรงเรียนหนูกำลังปิดเทอมอยู่ค่ะหนูก็เลยมีเวลาแต่ก็ไม่ได้มีเวลาเยอะนะคะแต่น้องหนูเปิดเทอมค่ะ <laughs> ไปกินสิน้อง ใช่ ไหนใช่เลยช็อกโกแลตที่หนูต้องการหรือเปล่า ใช่แน่นอนถ้าไม่ใช่แม่ฉันก็ด่าฉันเด็ก แม่คะพี่หนูขึ้นเสียงใส่หนูอ่ะเน่เคตตี้ไปขึ้นเสียงใส่น้องทำไมอะไรแม่ก็ขึ้นเสียงแค่นิดเดียวเองซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะพรุ่งนี้น้องหนูเปิดเทอม แต่ก็ดี โหอร่อยมากเลยพี่ หมดแล้วแหละ เดี๋ยวหนูจะไปในห้องหนูนะ นั่นแหละค่ะ ที่จริงน้องหนูอ่ะ หนูอยากนอนคนเดียวมากๆ แต่น้องหนูเนี่ยอยากนอนข้างล่างคนเดียว ซึ่ง ไม่รู้แม่จะตามใจน้องหนูไปเพื่ออะไร ไม่ดีกว่า ไม่โอ๊ยปวดฉี่จังเลย ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าเวลา น้องหนูฉี่ หนูจะทำยังไง เวลาฉี่ได้แค่ไม่กี่นาที ไม่กี่วิน้องก็บอกโอ๊ยกลัวผีจังเลยพี่มาหน่อยสิไม่เอานี่ไปนะ ก็ได้แม่นั่นแหละค่ะ น้องหนูเป็นคนที่กลัวผีมากๆกลัวเรื่องไร้สาระ จะกลัวทำไมเนี่ย หนูฉี่เสร็จแล้วมันจับมือไป น้องหนูเนี่ย แม่ทำไมแม่ต้องเกิดน้องมาให้หนูด้วยเนี่ยหนูไม่ได้อยากได้น้องแบบนี้หนูอยากได้น้องที่มันนิสัยดีๆพูดให้มันดีๆหน่อยนะพี่ วันต่อมา นั่นแหละค่ะวันนี้เป็นน้องหนูที่น้องหนูต้องมาโรงเรียน นั่นแหละค่ะน้องหนูยังไม่ถึงเวลาที่ไปโรงเรียนเพราะว่าเราไป โรงเรียนกันมากๆ เพราะว่าแม่หนูต้องไปทำงานหนูต้องไปส่งแม่ที่สำนักงานค่ะ คุณแม่ค่ะไปกันเลยไหมคะ ไปกันเลยจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ดูดิรอแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนให้พี่เขาไปส่ง ค่ะคุณแม่ นั่นเลยค่ะ พอหนูกลับมานะคะ พอหนูไปรับน้องกับแม่เสร็จนะคะหนูกลับมา หนูนอนเลยค่ะ นอน นอนพอตื่นมานะคะ หนูก็ไปรูมาดเลยค่ะทำไมนั่นเหรอถึงเราไปรูมาดเพราะเราอะ เพราะว่าหนูเนี่ย เพราะว่าน้องหนูเพราะว่า น้องหนูเนี่ยชอบกินขนมตอนเลิกเรียนมากๆเลยค่ะ ถ้าน้องหนูไม่ได้กินอะนะ น้องหนูก็จะไปฟ้องแม่ ขออนุญาตนะคะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะที่คนที่เมื่อกี้รถมันไฟไหม้นะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกคน นั่นแหละค่ะ สำนักงานแม่หนูก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน น้องหนูเหมือนกัน นั่นแหละค่ะสำนักงานแม่หนูตรงนี้ ถึงแล้วค่ะแม่ลงค่ะ เฮ้ยใกล้ถึงเวลาน้องจะใกล้ถึงเวลาที่น้องเขาจะเรียนแล้วลูกไปรับน้องเถอะ นั่นแหละค่ะชีวิตหนูมันน่าเบื่อใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ไม่น่าเบื่อเสมอไปหรอก <laughs> นั่นแหละค่ะ ถึงเวลาน้องหนูไปโรงเรียนพอดีเลย ฮ่ายส่วนโรงเรียนหนูนะคะ ก็ ต้องข้ามไปเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องไปเนาะ มันก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ มันก็อยู่จังหวัดเดียวกันนี่แหละ ว้ายตายแล้ว แม่ลืมให้ตัง ค่าหนมน้องไม้นา ทำยังไงดี ต้องโดนแม่ด่าแน่ๆไม่เป็นไรหรอก บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ อะไรอีกล่ะ พี่ให้ห้ามลืม พี่ลืมเงินค่าขนมหนูหรือเปล่าคะ ค่าขนมอะไรของเธอ แม่ไม่ให้ตังค์พี่มา ฮ่าไม่เอาหนูจะเอาขนมไม่เอาหนูจะเอาอันนั้นหนูจะเอาคันหนูจะเอาค่าขนมมาโอ้ยนอนดิ้นอยู่ตรงนั้นไปแล้วกัน หนูจะเอาค่าขนมจะเอาค่าขนมอะไรเนี่ย นอนดิ้นอยู่ตรงนั้นไปแล้วกันนะ ให้ไปแล้ว อะไรของน้องแล้วเนี่ย นี่ จะเอาค่าขนมมาแหละก็บอกว่าแม่ไม่ให้แม่ไม่ให้ ก็ยังจะเอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องน้องค่ะด้วยนะ บ๊ายบายที่สำคัญอย่าลืมติดตามเนี่ย